คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็มาถึงกับ สูตรฮานอยธรรมดาเช่นเดิมทุกวันนะครับ ก่อนอื่นต้องแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกอาจารย์ได้มอบของขวัญให้เมื่อวานนี้นะครับห้ากันยายนที่ผ่านมา ประทับใจมากครับนะครับช่วงเมื่อกี้นี้เดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้ก็มีสิ่งที่ประทับใจถ้าติดตามชมของช่อง ดี ที วี นะครับ หวยรัฐบาลไทย ทำเข้ามาสี่งวดติดเลยนะครับรัฐบาลไทยเรา แล้วก็หายไปงวดหนึ่ง งวดที่ผ่านมารัฐบาลไทย ก็เข้าทั้งบนและล่างอีกนั่นคือของช่อง ดี ที วี ส่วน KTV เมื่อวานนี้คือห้ากันยายนเป็นวันที่ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมอีกวันหนึ่งวันนะครับที่ว่าอย่างนั้น อ่าอารัมภบทเท้าความไปขนาดนี้มันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปชมกันว่ามีอะไรบ้าง เอาตัวหลักๆของเราไหมเอออันนี้คือตัวหลักๆที่แน่ๆคือฮานอยธรรมดาเราเข้ามา สามตัวนะครับเลขสามตัวบนเข้ามาฮานอยธรรมดา เมื่อวานนี้ออกอะไรครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ ปากกาใกล้จะหมดหมดขออนุญาตเปลี่ยนปากกานิดนึงครับ ถ้าใครได้ติดตามเมื่อวานนี้นะครับได้ดูคลิปจำได้ไหมครับว่า สูตรฮานอย คำนวณผลฮานอยเนี่ย เลขแปดเลขเจ็ดเลขศูนย์ที่อาจารย์กล่าวไว้ ค่อนข้างที่จะมั่นใจด้วยซ้ำไปนะครับปกติอาจารย์จะไม่ค่อยพูดอย่างนั้นนะครับ เออ แต่เมื่อวานนี้ วันที่ห้ากันยายนเนี่ยมั่นใจมากนะครับเพราะว่าเลขมันออกตัวเดิมๆเดี๋ยวไปดูหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วจะเห็นนะครับ และแปดก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม นะครับ โดยที่เข้ามาเนี่ย เห็นไหมครับว่า อันนี้คร่าวๆเดี๋ยวไปดูหน้าจอคอมพิวเตอร์กัน วิ่งแปดเข้านี่แปด สามอีกซ้ำไปด้วยซ้ำไปสามออกตัวล่างสามศูนย์ศูนย์สาม ตัวบนก็คือแปดศูนย์แปดห้า ชุดนี้เข้าครับ แปดห้ากับแปดศูนย์เนี่ย ตัวเน้นเราสามศูนย์เนี่ยไปเข้าล่าง สวยงามนะครับถือว่าสวยงามประสบผลสำเร็จเลยล่ะ เป็นหนึ่งดาวหนึ่งดาวเลยนะ งวดวันวันนี้วันที่หกกันยายน ตอนนี้อาจารย์พูดผิดพูดถูกนิดหนึ่งเพราะว่าอาจารย์บันทึกคลิปตอนคืนวันที่ห้ากันยายน พรุ่งนี้เช้าวันที่หกต้องเดินทางไปต่างจังหวัดแต่เช้าตีสี่นะขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ ก็เลยต้องมาบันทึกคลิปตอนสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มหลังจากผลการออกมาแล้วแหละ วี พี ด้วย วี พี เราเข้ามาด้วยนะ เออบางทีก็เลยจะพูดสับไปสับมาว่าวันพรุ่งนี้วันเมื่อวันวันนี้อะไรเงี้ยนะเป็นที่เข้าใจกันแล้วกันนะครับว่าอาจารย์บันทึกคลิปตอนคืนวันที่ วันที่ห้าหลังจากผลการออก โฟร์ ดี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะพรุ่งนี้ช่วงเช้าติดภารกิจ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปบรรยากาศให้ดูว่าที่เป็นยังไงบ้างแถวไอ้ประตูทางเข้าประเทศเรา สุวรรณภูมิตอนเช้าไปตีห้าเดี๋ยวลองไปดูกันเพราะต้องไปทำโครงการบ้านสวนที่ต่างจังหวัดนะครับไปประจำต่างจังหวัดทุกเดือนนะครับไปกลับไปกลับกรุงเทพโอเคครับสองตัวล่างสองตัวล่างไม่เข้าไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านเข้าสามตัวบนแต่ไปดูหน้าจอคอมพิวเตอร์นิดหนึ่งครับเริ่มตั้งแต่นี้ครับอันนี้ก็คือเป็นแผ่นที่เราวางไว้นะครับเป็นแผ่นที่เราวางไว้อยู่ในไลน์กลุ่มเรานั่นแหละอาจารย์ก็แอดรีลิสหนึ่งนะครับดูนะครับว่าสวยงามแค่ไหนอันนี้ใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์เริ่มจากนี่ครับ ฮานอยสตาร์นะครับบางคนอาจจะไม่คุ้นชื่อฮานอยสตาร์นี้ผลการออกจะออกตอนเที่ยงนะครับวันที่ห้ากันยายนเราวางไว้ที่เลขวิ่งสองห้าดูเลขวิ่งดีๆนะครับเลขวิ่งดีๆนะครับวันนี้นะครับวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้แหละครับเป็นยังไงบ้างเลขวิ่งเรานะครับตัวเน้นเน้นเน้นคือเลขวิ่งนี่ครับตัววงกลมสีแดงนี่ครับสีแดงเนี่ยแหละครับตัวเน้นๆสีเหลืองนี่ตัวรองตัวหลักนี่สีแดงออกอะไรครับห้าแปดสองสามเก้านะครับห้าแปดสองสามเก้าจะเห็นว่ามีไหมครับมีเลขห้าเลขแปดเลขสองครบสามตัวบนห้ากับสองวิ่งเข้ามาครบหลักหน่วยหลักร้อยนะครับแปด สอง สอง แปด สอง ห้า ห้า สองนี่นะครับจับเป็นชุดได้เลยครับห้า สอง แปด ห้า แปด สองนะครับห้า แปด สองแต่เลขวิ่งเข้ามาทั้งคู่นี่คือฮานอยสตาร์บางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นนึกคุ้นชื่อนะครับผลการออกจะมาประมาณเที่ยงครึ่งหลังจากนั้นก็ลาวสตาร์นี่จะประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับผลการออกแปดศูนย์สี่หนึ่งเก้าเราวิ่งอะไรครับวิ่งเก้ามีหนึ่งไหมครับมีหนึ่ง เก้ากับหนึ่ง หนึ่ง เก้านี่แหละครับหนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งอ่านี่คือลาวสตาร์หลังจากนั้นครับมาถึงฮานอยแล้วฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษนี่ห้าโมงครึ่งห้าโมงห้าโมงครึ่งนะครับวิ่งสี่หนึ่งออกอะไรครับเก้าสี่เก้าเราแยกบนล่างนะอันนี้ฮานอยพิเศษบนเก้าสี่เก้าล่างเราไม่เข้ามีไหมครับสี่เก้ามีเก้าสี่เก้านี่เก้าสี่เก้า สี่เก้าตรงครับวิ่งสี่ถูกต้องฮานอยพิเศษบนหลังจากฮานอยพิเศษบนล่างเราไม่เข้าเรามาเจอนี่ครับฮานอยธรรมดาปกตินะครับสามตัวบนที่เราดูกันเมื่อกี้นี้ศูนย์ แปด ห้ามีศูนย์มีแปดมีห้า แปด ห้าตรงไหมครับตรงนะครับใส่ศูนย์เข้าไปจับคู่กันไปกันมานี่เกือบนะครับแปด สาม ศูนย์นะครับจริงๆมันก็ต้องมีแปด ศูนย์ ห้านะครับศูนย์ ห้า แปดก็ถือว่าเข้านะครับครบเพราะว่าอะไรครับเราวิ่งแปด นะครับแล้วก็มีตัวเลขครบสามตัวบนในบินเรา โอเคครับ สามตัวบนตรงอีกแล้วครับ อันนี้ก็คือที่แผ่นที่เราวางไว้นะครับเหมือนกันตัวเลขชุดเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าเอามาเติมเต็มให้ครบนะครับไม่ใช่ครับตัวเลขชุดเดียวกันสังเกตดูนะครับตรวจสอบดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเจอ วี ไอ พี วี ไอ พี นี้จะประมาณ ทุ่มครึ่งนะครับฮานอยปกตินี่หกโมงครึ่ง วี ไอ พี นี้ผลการออกจะทุ่มครึ่งนะครับวิ่งหนึ่ง สองนะครับออกอะไรครับสาม สอง ห้า หนึ่ง หก มีสองมีสามมีสองเกือบนะครับเกือบสามตัวบนนะครับสาม สอง ห้ามีดิครับสาม สอง ห้ามีไหมครับมีสอง ห้ามีสาม สาม สอง ห้ามีนะครับ แล้วตัวล่างยังเกือบเข้ามาครับหนึ่ง หกมีหนึ่งวิ่งหนึ่งวิ่งสอง หนึ่งเข้าล่างสองเข้าบน ขาดเลขหกไปเสียดายครับไม่งั้นทั้งบนและล่างเลยอันนี้คือฮานอย วี ไอ พี โอเคนะครับ อันนี้คือแนวทางที่วางไว้ ทีนี้เรากลับมาดูหน้าจอนะ ว่าวันที่หกกันยายนเนี่ยวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร เอาละครับ เราก็ดูมาแล้วผลงานเมื่อกี้นี้นะครับทีนี้เรามาดู ขอเวลาสักครู่นะครับ มาดูที่หน้าจอนะครับ เข้ามาที่หน้าจอก่อนแป๊บหนึ่งครับโอเควันนี้คงไม่ต้องเคลื่อนคอมพิวเตอร์นะครับอาจารย์ทำโปรแกรมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสองตัวล่างจะเป็นอย่างไรนะครับสองตัวล่างคอมพิวเตอร์คำนวณให้เรียบร้อยแล้วครับคงยังใช้แนวทางเดิมนะครับเพราะมันยังเข้ามาต่อเนื่องนี่ครับ โอเคนะครับบินร้อยสูตรนะเมื่อวานนี้ลืมเขียนดาวให้เขานะครับมันเข้ามาสองดาวแล้วล่ะสามตัวบนเรานะครับ เอาสองตัวล่างได้เป็นตัวเลขไหนเอ่ยหกสามเจ็ดแปดศูนย์สี่ห้าครับ หกสามเจ็ด แปดศูนย์สี่ห้า เมื่อวานนี้เลขวิ่งเข้าในวิ่งหนึ่งนะนะเออ เพราะฉะนั้นเราดันไปที่หกสามนะครับ วิ่งไปที่หกสาม ชุดล่าง รอยนี้กันนะ ต้องกันไว้หน่อย หกสามหกเจ็ดหกแปดครับ หกศูนย์หกสี่หกห้า ตัวรองไปที่สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ สามสี่ สามห้าตัวหลักๆก็คือหกกับสามนี่แหละครับ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์แล้วก็แปดศูนย์ครับ ลองดูนะครับชอบน้อยชุดก็ลองดูตัวเน้นนะครับหรือไม่ก็ลองเลือกดูตัวเลขที่ตรงกับที่เราชอบนะครับ เลือกสูตรที่ชอบสูตรที่ใช่ตัวเลขในดวงใจนะครับตัดสินใจตรงนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับหกสาม หกศูนย์ สามเจ็ด สามสี่แล้วก็เจ็ดแปดครับ นี่คือชุดล่าง เดี๋ยวไปดูสามตัวบนชุดบนครับ ชุดบนเราได้เป็นตัวเลขไหนครับเนี่ย หนึ่งหกสี่แปดสามห้าศูนย์ครับหนึ่งหกสี่แปดสามห้าศูนย์ เอาละครับรู้สึกว่าเลขหกจะชนกันทั้งบนและล่างนะครับ ชอบเลขหกแล้วละครับทีนี้ เลขหกชนกันทั้งบนและล่างนะครับอย่าลืมนะครับเลขหกนะครับ หนึ่งหกหนึ่งสี่ หนึ่งแปดหนึ่งสาม หนึ่งห้าแล้วก็ หนึ่งศูนย์ หกสี่หกแปด หกสาม หกห้า หกศูนย์ กันไว้ที่สี่แปดสี่สามครับ แปดสาม สามตัวเราไปที่หนึ่งหกสี่ครับ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกสาม หกสี่แปด หกสี่สามแล้วก็สี่แปดสามครับ เอาละครับตรงนี้เรามาดูกันจะเน้นที่ไหนครับหนึ่งหก หนึ่งสาม หกสี่ หกห้า สี่แปดครับ หนึ่งหกหนึ่งสามหกสี่หกห้าสี่แปด หนึ่งหกสี่หนึ่งหกแปด หนึ่งหกสามหกสี่แปดหกสี่สามแล้วก็สี่แปดสาม เรียบร้อยครับ ถ้าอยากดูช้าๆนะครับชัดเจน ทุกอย่างแนวทางที่วางไว้จะมีคลิปหนึ่งเป็น PowerPoint นะครับเป็นแผ่น ที่ไม่ไม่มีเสียงพูดคนนะครับเป็นเสียงดนตรีแล้วก็เป็นแผ่นสไลด์นะครับ PowerPoint แผ่นสีเขียวนะครับ ก็อยู่คลิปหนึ่งหรือเข้าไปดูได้นะครับใน ไลน์ ไอ ดี นี้ครับ KTV Channel เขียนว่าขอเข้ากลุ่มกันนะครับสวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย